มาวิเคราะห์คู่ทองสำหรับเช้านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ แท่ง time frame day นะครับกราฟ วิ่งเป็นเทรนลงมาอยู่นะครับนะนะครับกราฟทำยอดทำฐานที่ต่ำลงมาใน time frame day นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปแท่งเมื่อวานนะครับ เมื่อวานกราฟขึ้นมาทดสอบแนวต้านข้างบนนะครับ แนวต้านข้างบนแล้วก็มีแรงขายนะครับแรงขายเทลงมา แรงขายกดลงมาเยอะนะครับ อย่างนี้แสดงว่าบริเวณแถวนี้นะครับมียังมีแรงขายอยู่นะครับ วันนี้กราฟนะครับ โฟกัสในการหาจุด sell จะดีกว่านะครับอย่างนี้นะครับกราฟวิ่งลงมาแล้วสำหรับวันนี้นะครับ น่าจะคอยให้ย่อขึ้นไปนะครับถ้าย่อขึ้นไปแล้วก็ หาจังหวะ sell ลงมานะครับน่าจะได้เปรียบกว่านะครับในการ เข้าออเดอร์สำหรับวันนี้นะครับ มาดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงกราฟวิ่ง นะครับ เนี่ยวิ่งขึ้นไปของนะครับ อันนี้ของเมื่อวานครับกราฟพุ่งขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านบริเวณแถวนี้นะครับเนี่ย ทดสอบแนวต้านบริเวณแถวนี้นะครับแล้วก็มีแรงขาย นะครับเทลงมานะครับอันเนี้ย ลงมาทะลุแนวรับนี้นะครับ ลงมาทะลุแนวรับบริเวณแถวนี้แล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็ย่อขึ้นไปนะครับวันนี้ก็ ย่อขึ้นไปแล้วก็มีแรงขายกดลงมานะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็ยังมองลงอยู่นะครับถ้ามันย่อขึ้นมาทดสอบอีกไม่ผ่านนะครับอย่างเนี้ย เราก็ยังมองลงต่อนะครับ ก็จะมีจุด sell อยู่สองจุดนะครับใน time frame สี่ชั่วโมงครับคือ จุดนี้นะครับถ้าผ่านจุดนี้ได้ก็คือจะมีแนวต้านอยู่จุดนี้นะครับ จะมีจุด sell อยู่สองจุดนะครับเราก็ดูแรงว่า กราฟมันวิ่งขึ้นมามันมันมีแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้ามันขึ้นมาอ่อนแรงบริเวณแถวนี้ เราก็ sell บริเวณจุดนี้นะครับ แต่ถ้า มันมีแรงซื้อขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็มาอ่อนแรงบริเวณแถวนี้นะครับเราก็ มา sell บริเวณแถวนี้นะครับอันนี้คือจุด sell มีสองจุดนะครับสำหรับ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้เราก็มองมองเป็นขา sell ลงมานะครับเราไม่มองเป็นขา buy แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีแรงขาย ลงมาเยอะนะครับ หรือถ้ามันมีแรงเยอะๆจริงๆก็อาจจะขึ้นมาบริเวณแถวนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ที่มีโอกาสที่จะ ขึ้นมาทดสอบได้นะครับก็คือข้างบนนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือในใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ Time frame หนึ่งชั่วโมงก็ เนี่ยนะครับบริเวณแถวนี้นะครับก็คือแนวต้านล่าสุดที่ มันเบรกทะลุลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบบริเวณแถวนี้ แล้วก็ลงนะครับ แล้วก็มีแนวต้านนี้นะครับ นะครับ ที่มีโอกาสที่จะลงมาต่อแล้วก็ แนวต้านนี้มี สองสาม จุดครับ ก็คือเราจะมองเป็นขาเซลล์อยู่นะครับ เพราะว่ากราฟได้เบรกทะลุลงมาแล้วนะครับ เราก็ดูว่ากราฟมันขึ้นมาแล้วมันอ่อนแรงบริเวณแถวไหนนะครับ อันนี้คือในใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ นะกราฟลงมาเนี้ยนะครับอาจจะขึ้นมาทดสอบนี้แล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับ นะครับ แต่ถ้ามาสวนถ้าใครจะบายก็ ต้องรับความเสี่ยงด้วยนะเพราะว่าแรงขายมีเยอะอยู่นะครับแรงขายลงมาเยอะแล้วนะครับ หาจุดเซลล์จะได้เปรียบกว่านะครับ มาดูคู่ อี ยู นะครับ แล้วคู่ อี ยู ใน time frame day นะครับนี่นะครับก็เหมือนที่ ทุกวันที่วิเคราะห์ให้ไปนะครับก็คือมันมีแรงขายเยอะอยู่นะครับ เนี่ยนะครับขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านอย่างนี้ครับ เมื่อวานก็ย่อตัวขึ้นไปสูงนะครับแล้วก็โดนแรงขายเทลงมานะครับ ก็ยังลงตามแนวโน้มอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะลงมาหาแนวรับข้างล่างนี้นะครับ นะครับ แนวรับข้างล่างนี้ เนี่ยถ้าเบรกทะลุแนวรับนี้ลงมาแล้วนะครับ อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อขึ้นไปแล้วก็ลงมานี่อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ฉะนั้น time frame day ในของคู่ อี ยู ก็คือ ยังมองเป็นขาลงอยู่นะครับ ดูสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงนะครับก็คืออันนี้มันเบรกทะลุแนวแนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับแต่ก็ ติดแนวต้านบนนะครับนะครับ แล้วก็ยังทำยอดที่ต่ำลงมาอยู่นะครับ ยังทำยอดทำฐานที่ต่ำลงมาอยู่แล้วก็มีแรงขายกดลงมาอยู่นะครับอันนี้ก็มีแรงขายที่ ลงมาเยอะนะครับก็ อาจจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณแถวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ลงต่ออันนี้ก็ได้นะครับ นี่ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับก็คือจุดเข้าบริเวณสี่ชั่วโมงนะครับ คือแนวต้านนี้นะครับ นี่ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับอันนี้ไม่ใช่เป็นการบอกสัญญาณหรือแนะนำในการเทรดนะครับ เป็นเป็นแค่การวิเคราะห์ในในส่วนตัวนะครับ ก็บริหารพอร์ตในการลงทุนให้ดีๆของแต่ละคนนะครับ ว่าเราควรจะเข้าจุดไหนจุดไหนนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองทีหนึ่งนะครับ นี่แค่เป็นเป็นการวิเคราะห์เป็นแค่แนวทางนะครับ แรงขายลงมาเยอะนะครับ แล้วก็ เบรกทะลุลงมาแล้วนะครับ กราฟอาจจะขึ้นมาทดสอบบริเวณแถวนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะขึ้นมาสูงหน่อยก็บริเวณแถวนี้ก็ได้นะครับ เราก็ดูแรงของกราฟอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ากราฟมันมีแรงมากน้อยขนาดไหนที่จะส่งกราฟขึ้นไปนะครับ นี่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ เราก็ดูว่า กราฟมันจะมีแรงที่จะย่อขึ้นมาพักตัวบริเวณแถวไหนนะครับ นี่สำหรับคู่ อี ยู นะครับสำหรับคู่ จี ยู จี ยู ใน time frame day นะครับ นี่นะครับ ก็ลงมาเหมือนกันนะครับ ทุกคู่เงินนะครับ มี ใน time frame day จะเป็นเทรนลงมาอยู่นะครับ ยังมีแรงขายลงมาเยอะอยู่นะครับ ของเมื่อวานนะที่ได้วิเคราะห์ไปนะครับ ว่ามันมีแนวโน้มที่จะลงมันก็ลงมาแล้วนะครับ ลงมาติดแนวรับจุดนี้นะครับ นะครับ ถ้าจะให้ดีก็คือเราก็คอยให้ย่อขึ้นไปนะครับ ย่อขึ้นไปทดสอบแนวแล้วก็ มองหาจุดเซลล์ลงมาจะจะได้เปรียบกว่านะครับ มาดูสี่ชั่วโมง time frame สี่ชั่วโมงก็ เหมือนกันนะครับ อันนี้ลงมาเยอะแล้วนะครับก็อาจจะย่อขึ้นมาทดสอบ ทดสอบแนวต้านบริเวณแถวนี้แล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับ ในใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เราจะมองเป็นขาขึ้นได้เราก็ต้อง มันต้องเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปนะครับ ต้องมีแรงซื้อที่เยอะจริงๆ แล้วก็เบรกแนวต้านนี้ขึ้นไป เราถึงจะมองเป็นกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าอย่างนี้เราก็ยังมองเป็นขาลงต่อนะครับ ดู time frame หนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็ นะครับ อันนี้เบรกแนวนี้ลงมานะครับ ถ้ามีโอกาสอาจจะย่อขึ้นมาทดสอบแนวต้านนี้แล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับ หรือก็อาจจะเป็นแนวต้านนี้แล้วลงต่อก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันสามารถเบรกแนวต้านนี้ได้ อย่างนี้เราถึงถึงจะมองขึ้นนะครับอย่างนี้ นะครับเราก็ถึงจะมองกลับตัวขึ้นนะครับ บริเวณแถวนี้คือเรายังมองเป็นขา เซลล์ลงมานะครับ จะได้เปรียบกว่าในการ เทรดสำหรับวันนี้นะครับ ครับโอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ลองไปวิเคราะห์ กันดูนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเรียนรู้แบบละเอียดนะครับ ก็ ทักเข้ามาสอบถามในเพจได้นะครับ ก็จะมีสอนแบบละเอียดอยู่มีคอร์สสอนอยู่ตอนนี้นะครับ